ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนเวลาตีสามสี่สิบห้านะครับ ตามเวลาเกาหลีใต้นะครับ MV เพลง Dynamite นะครับ ซึ่งเป็นเพลงภาษาอังกฤษของวง BTS นะครับทำยอดวิว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านวิวนะครับ โดย MV เพลง Dynamite นะครับ ถูกปล่อยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งใช้เวลาเพียง สองร้อยแปดสิบสาม วัน หรือราวๆ เก้า เดือนกับอีก สิบ วันนะครับ สำหรับเพลง Dynamite นะครับทำยอดวิวผ่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านวิว เป็นเพลงที่ สาม ของวง BTS นะครับ ต่อจากเพลง DNA นะครับ แล้วก็ Boy With Love นะครับ แต่ MV เพลง Dynamite นะครับ เป็นมิวสิกวิดีโอของศิลปินกลุ่มวงเกาหลีนะครับ ที่มียอดวิว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านวิวนะครับ เร็วที่สุดนะครับ โดยทำลายสถิติเดิมของ Kill This Love ของวง BLACKPINK นะครับ ที่ใช้เวลา หนึ่ง ปีกับ เจ็ด เดือนและ สี่ วันนะครับผม ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับสำหรับวง BTS นะครับทำลายสถิติมากมายเลยนะครับผม เผลอๆนะเดี๋ยวผมว่า เพลงใหม่ Butter นะครับของ BTS นะอาจจะมาทำลายสถิติของเพลง Dynamite นะ นะอาจจะนะครับอาจจะนะครับเป็นการคาดเดาของผมนะครับผม นะก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ศิลปินนะครับวง BTS นะครับแล้วก็เหล่า army นะครับโหพวกคุณสุดยอดมากเลยนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับผม